ในเลยค่ะ ไปข้างในเลยค่ะ
โอ้อันนี้ผู้สาวหอบอะไรมาคะ
ไปข้างในเลยค่ะ
สาวบ้านสูงเนินนั่นเนี่ย เออแต่รักจังเลยน่ารักจังเลย มาครับวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวร้าน ยังไม่เคยซิมเลยครับร้านเจเล่ป่ะครับ
เจเล่ส้มตำ
เจเล่ส้มตำนะครับผมมีก๋วยเตี๋ยวด้วย
แมน
เพิ่งรู้ว่ามีก๋วยเตี๋ยวครับผม
ให้ก๋วยเตี๋ยวให้ตำบักหุ่งเป็นหลักก๋วยเตี๋ยว
เขาเอิ้นอยู่ไสครับนี่สี่แยกเลยป่ะ
อันบ้านชุมเนิน
ครับ
ที่คำม่วง
อำเภอคำม่วง
คำม่วง
ครับโค้งหักศอกเนี่ยคำม่วงเลยตอนนี้ก็ตรงไปอีกก็ได้ครับบางคนลงเลื่อยไปพุ่นก็มีได้บางคน นี่ ไอ้มานี่ต้องเลี้ยวทางพุ่นไปผมไปคำม่วงสามชัยครับผม วังสามหมอ นี่ก็ไปกาฬสินธุ์นะครับผม โอ้โหโคกมันใหญ่มากเงินคนนี้ น้ำสดๆเลยครับผม ตำยังขายดีครับ
ตำทะเล
ตำทะเล
แมน
ขายยังไงครับตำ
ตำทะเลครกละ50
โอ้โห ตำปางที่ก็มีป่ะครับ
แมนมื้อนี้เบิดแล้วมีเหลือแต่กุ้งกับปลาหมึก
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเลยครับข้างในขายถ้วยละบาทนะครับก๋วยเตี๋ยว
30
เจ็ดไงครับวันนี้
ไว้คือมืดแท้
เอาเป็นยังครับ ครึม
ฝนสิตกแห้ง
<laughs> มันครึมฝน ขอเช็คก่อนหน่อยครับนี่เทียมเจียว
ได้ครับได้ตักไหมตักเลยตามสบาย
ตักเลยป่ะครับ
เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองได้ <laughs> ขออีกหนึ่งซ้อนครับผมหอมๆนี่
แล้วยิ้มล่ะ
อีกสักหน่อยเลยนี่
ตักเลยจ้าเสิร์ฟเลยจ้าเสิร์ฟ
นี่แคบหมูเลยครับ มันขายของแบบนี้ด้วย แต่มาเร็วครับแถวนี้เบรกทันนะครับผม หักศอกนะครับ โอ้ยหอมมากครับผม ร้านใหม่ๆจะไม่ลองเผ็ดมากครับ สอนได้เลยมาผีเลยเต็ม โอ้ ครับแตกป๊อแปะป๊อแปะนะครับผมนี่แคบหมูลงไปนี่30 บาทครับผมลูกชิ้น4ลูกแวะซิมเลยครับผมไปผ่านไปผ่านมา แต่นี่มองเบิ่งคือเป็นเนื้อนี่ครับผมน่าจะเป็นเนื้อนะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับผัดเป็นเนื้อนี่ เราไปซิมกันครับ
เสื้อสีเหลือง เอา
เผ็ด แซ่บมากเลย มาครับผม เจอร้านใหม่ๆครับผม น้ำซุปแซ่บมากเลยครับผมต้องมาลองแล้ว อันนี้เป็นเนื้อป่ะครับผม
แม่นมันเนื้อหมูมันเปื่อย้
เจเด โอ เนื้อครับผม เนื้อเปื่อยนะผมว่าอยู่ครับผมชิ้นคือเนื้อเลย แต่คนมองออกก็หูครับผมเนื้อแน่นอนอย่างนี้นี่ ครับ ยิ่งเซ็ตยิ่งเด็ดเลยแหละครับผม ครับ อร่อยจังเลย ลูกสาวมันน่ารักครับผมใครเริ่มต้นคลิปเลย ครับเส้นใหญ่ครับ ผักเบิร์ดครับผมมาบ่าย 3กว่ายังมีอยู่แต่ค้นขอนอยู่ครับแซ่บ เป็นเส้นที่แบบอิ่มจุกที่สุดครับผมคือเส้นใหญ่แหละครับผม ปริมาณแป้งเยอะสุดแล้ว แต่อาจจะบ่เป็นสวยๆหน่อย ขายดีเลยครับผมคนจอดซื้อได้เลยครับจอดรถได้สบายทางมันกว้าง เส้น เอาเลยนี่แหละ ว้าวมากบอกเลยครับผมแซ่บมากเลย อร่อยอย่างมากมายมหาศาล
วันอะไร วันฝนตก
ฝีมือครับบ้านนี้เฮ็ดกับข้าว เพราะร้านค้าเยอะบ้านใหญ่ โครงกระดูก ปัจจุบันผมไม่กินประจำเลยว่าที่กันแวะจีแวะเลยครับนี่ เดี๋ยวสิร้องกันพวก ต่ำทะเลนี่ ถูกใจเลยเนื้อเต็ม เดี๋ยวให้เบิ้งครับ
มันเมืองข้าวน้ำท่วม
สุดยอดเลย
คนสูงน้ำท่วม
เยอะมาก เบามาก อันนี้เนื้อติดมัน โอ้ย
น้ำแค่แล้ว
ก็อยากสัมผัสเส้นแบบเต็มๆ กับเส้นใหญ่ เนื้อเป็นส่วนดีป่ะ ครับที่เป็นแบบ สามสันของเนื้อแล้วครับผมเนื้อดีๆเลยเหรอครับ สุดยอด พริกมักพริกแบบนี้ครับผม อร่อยมันเผ็ดแห้งแบบเขาจนแบบทรมานครับผมใส่หอมแต่ก็เผ็ดนิดหน่อย เขาดีเลยพริกเอาแบบ ใส่ประมาณ2ส่วนนะครับผมมีพริกแบบนี้หอมดีมากครับผม ยอมรับเลย ไม่ได้พักเบิดมีแต่ถั่วงอกครับผม แจมซุปเนี่ยโห เบาไม่หยุดเลย เจ็บปวด สุดๆร้านเจเฮนะครับผม บรรยากาศ ครับ แซ่บอีหลีครับผมสุดยอดเลย